สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์หนุ่มสุรพลใจล่ากับดวงประจำสัปดาห์ ของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่ก็อีกสัปดาห์เดียวนะครับก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับนะฮะขออธิบายสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับในเรื่องของดวง เทปของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า ทำไม ไม่ดูถึงวันที่ สิบเก้า ด้วยนะครับ อันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยครับว่า ดวงประจำสัปดาห์นั้นก็คือ ดวงเนี้ยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ และนะครับเทปนี้ดวงนี้ที่ผมจะจับขึ้นมาเนี่ย ก็คือจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เป็นต้นไปอันนี้ก็ชี้แจงให้ทราบนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับคุณจะเกิดวันไหนก็ตามวันที่เท่าไหร่ก็ตาม แต่ให้ดูว่า สัปดาห์นี้วันของคุณคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู เป็นอย่างไรดวงชะตาอย่างนี้ชีวิตความรักการงานการเงินเป็นอย่างไร ติดตามที่นี่ครับ และที่สำคัญครับ ท่านใดที่อยากไปเที่ยว ไหว้พระเสริมดวงนะครับไหว้พระเสริมดวง กับผมอาจารย์หนุ่มวันที่ สิบสาม มกราคมจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม นะครับ สิบสาม ถึง สิบหก มกราเรามีนัดกันไป ไหว้พระเสริมดวงนะครับ ที่ วัดป่าสิริสุทโธนะครับวังพญานาคนั่นเองนะครับหรือที่เรียกว่าคำชะโนดนะครับเห็นไหมฮะขนาดคุณแต้วนะครับก็ยังไปต้องต้องไปรำแก้บนนะ ละครนาคีดังมากครับคุณผู้ชมนะครับ เขาบอกว่าใครไปไหว้ที่นั่นเนี่ยนะครับใครไปไหว้ที่คำชะโนดนั่น ถือว่านะครับ ใครไปไหว้ขอพรจากนะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา มหาเทพ นาคานะครับ ก็จะสมหวังถ้าความหวังของคุณไม่ได้ไปเบียดบังคนอื่นไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับ จะสมหวังเป็นอย่างดีโดยเฉพาะไปขอโชคขอลาภขอการค้าขายขอความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ ผมจะนำคุณผู้ชม นะครับ จะนำท่านที่ร่วมบุญของเราไปทำบุญกันนะครับแล้วก็ไปสวดมนต์เสริมดวงกันที่นั่นนะครับ ยังมีเวลานะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวา คุณยังมีเวลาตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าเราจะปิดรับจริงๆก็คือสามสิบเอ็ดธันวาครับ ให้เวลาสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์นี้แหละนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์ นะครับจองกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงปิดสามสิบเอ็ดเพราะว่าถ้าคุณจองกันเอาไว้ก่อนนะครับผมก็จะมีกำลังทรัพย์ ในการที่จะไป จองโรงแรมนะครับแล้วก็จองอาหารเอาไว้รับรองท่านที่จะไปร่วมบุญกับผมแน่นอนครับว่า ไป งานบุญในครั้งนี้ก็จะไปที่วัดหลวงตามหาบัวนะครับ ไปที่วัด ป่าภูก้อนนะครับไปไหว้พระนอน นะครับที่ทำจากหินอ่อนซึ่งยาวถึงยี่สิบเมตรคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆที่เราจะไปกันได้ไปกราบขอพรพ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานาคา นะครับ และนาคีเพราะฉะนั้น คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผมขอบุญบารมีทั้งหลายที่ผมได้กระทำมาแล้วนะครับ นะฮะและขอบารมีของพ่อปู่ นาคราชศรีสุโธนะครับ จงดลบันดาลให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้ประสบกับความเจริญรุ่งเรืองและ นะครับ ถ้าหากว่า ท่านที่ดูแล้วสนใจอยากจะเดินทางไปกับผมขอให้ติดต่อมาภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวานี้นะครับสามสิบเอ็ดธันวาปีห้าเก้านะครับ ก็รีบด่วนครับเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดแค่สิบสี่ท่านเท่านั้นเองนะครับเต็มแล้วเต็มเลยนะครับสิบสี่หรือ ก็ไม่เกินสิบหกท่านอยู่ดีนะครับ ท่านละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปเขาเรียกว่ามี การไปไหว้เสริมดวงนะครับสวดมนต์นะครับเพื่อรับพลังมงคล นะเพื่อกลับมา ประกอบงานประกอบธุรกิจการค้าการขายได้เป็นอย่างดีนะครับเอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เรามาตรวจดวงชะตา นะครับกันในสัปดาห์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดอ่าคุณไม่ต้องสนใจว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่แต่คุณสนใจอย่างเดียวคือคุณเกิดวันอะไรเท่านั้นเองจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ราหู เราเริ่มต้นที่วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นั้นได้ไพ่สัปดาห์นี้ครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับ อ่านะครับ ได้ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือไพ่ เอ่อเพจนะครับไพ่เพจ หรือไพ่มหาดเล็กนั่นเองนะครับไพ่เพจหรือไพ่เด็กเด็กถือถ้วย เขาบอกว่าในช่วงนี้นะ ในเรื่องของการงานของคุณงานที่กำลังจะทำขึ้นใหม่หรืองานที่กำลังจะมีโครงการใหม่ๆขึ้นมาเขาบอกต้องวางแผนให้ดีๆ นะครับงานนี้จะประสบความสำเร็จ นะครับหลังจากที่คุณพลาดหวังนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของการงานมา หลายครั้งหลายคราในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์นี้แหละนะครับคุณจะประสบความสำเร็จแล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มอบหมายสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ที่สำคัญครับ ในช่วงนี้นะครับตัวคุณเองนะฮะ การเงินของคุณก็ นะเริ่มจะลืมตาอ้าปากได้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า นะในเรื่องของครอบครัวนั้น ต้องดูแลนะครับคนในครอบครัวของคุณให้ดี นะครับ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนขี้ใจน้อยในสัปดาห์นี้นะ อาจจะมีการงอนกันอาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง นะครับงานดีแต่ครอบครัวไม่ค่อยไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่ นะครับก็คือเราจะนิสัยเหมือนเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องใช้เหตุผลให้มากครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีครอบครัวคุณจะได้พบรักใหม่หรือ อ่าความรักของคุณกำลังเจริญงอกงามนั่นเองครับ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับของสัปดาห์นี้ ได้ไพ่ใบนี้ครับเขาเรียกว่า Strain นะครับ สุดยอดครับสัปดาห์นี้ไพ่วันจันทร์ของคุณ นะครับ เป็นไพ่ที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยมีอำนาจในตัวเองมีเสน่ห์ในตัวเองเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ต้องสวยครับ อย่าปล่อยตัวเองให้เป็นเพิงอย่าปล่อยตัวเองให้อ้วนเพละไม่ได้ไม่ได้เลย นะครับคุณอยากมีอำนาจไหมเขาบอกว่านะครับใครที่กำลังจะรอการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนขั้นสอบไล่ชิงทุนต่างๆดีมากนะครับคุณจะประสบความสำเร็จส่วนท่านที่ทำงานเกี่ยวกับพวก direct sale นะครับหรือทำงานที่เกี่ยวกับการค้าการขายการติดต่อเจรจาลูกค้าเขาบอกว่าตัวคุณเองมีความเป็นคนที่มีความมั่นใจมากและจะประสบความสำเร็จนั่นเอง สำหรับเรื่องของการสำหรับเรื่องของการเงินนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ นะครับจะมีเงินทองโชคลาภเข้ามาแต่ว่านะครับลาภนี้ได้มาจากการงานไม่ได้มาจากลาภลอยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยให้เขาเรียกว่าเพลาๆลงหน่อยก็แล้วกันนะครับยังไม่ ยังไม่ยังไม่มีโชคดีนะครับ เรื่องของความรักนะครับครอบครัวนั้นต้องบอกว่าคุณนะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยควรจะอ่อนลงมานิดนึงนะครับเอออย่าข่มนะครับอย่าข่มคุณผู้ชายมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายแล้วก็นะครับต้องบอกว่าให้หมั่นดูแลเอาใจใส่นะครับบางทีเรา เราเก่งเกินไปก็ไม่ดีนะครับอ่อนๆลงมานิดนึงนะครับแต่คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับแล้วก็มีความสวยมีความหล่อมากเพียงพอที่คุณจะสามารถนะครับ เขาเรียกว่าใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าบางทีคุณยิ้มนะครับเข้าบ้านก็ยิ้มออกนอกบ้านก็ยิ้มนะครับก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยสบายใจแต่ถ้าคุณเข้ามาในบ้านแล้วหน้าหุบหน้าตูมหน้าหงิกหน้างอคนในบ้านก็เริ่มจะ ไม่ค่อยสบายใจบ้านก็จะกลายเป็นนรกรุ่มร้อนไปใหม่ไปหมดเลยนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่มีความรักครับก็ต้องรอกันต่อนะครับในช่วงนี้เขาเรียกว่าความรักของคุณยังไม่มานะครับ ท่านที่เกิดวัน อังคารครับ ว้าว King of Wands นะครับ King of Wands คือไพ่ ราชาแห่งงานนะครับ ช่วงนี้คุณดูเบื่อเบื่อเนาะนะครับการงานมันจุกจิก การงานมันวุ่นวายนะครับลูกน้องก็ นะครับลูกน้องก็ไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับเพื่อนคนรอบข้างก็คอยจะจับผิดนะเจ้านายก็คอยเพ่งเล็งก็เลยทำให้เราเบื่อนะครับเลยทำให้เราเบื่อ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันอังคารต้องบอกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีอย่าขี้โมโหอย่าขี้โวยวายเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ เจ้านายเนี่ยเขาก็อัดอัดอัดงานมาให้คุณบางทีมันทำให้คุณตัวคุณเองเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้ใช่ไหม ปลายปีแบบนี้นะครับมันเลยทำให้ตัวคุณเองเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นบ่อยๆเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับพอมีใช้จ่ายนะครับดีอยู่บ้างการเงินรายได้เข้ามา เยอะเหมือนกันแต่มันเหนื่อยไงพอมันเหนื่อยงานแล้วมันก็ไม่รู้จะไปใช้เงินทำอะไรมากมายนักบางที นะครับเราก็ต้องดูนะครับในเรื่องของ การใช้จ่ายเงินทองนะครับว่าอย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะบางทีบางครั้งตัวเราเองนั่นแหละนะครับเป็นคนที่ทำให้ บางทีเราเหนื่อยเราอยากจะแบบ ใช้จ่ายให้มันเพลินๆบางทีก็มันก็หมดไปเหมือนกันนะถ้าไม่วางแผนก็แทบจะไม่เหลือเหมือนกันละครับ เรื่องครอบครัวครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าเรื่องยุ่งๆมันมีอยู่เยอะคนรอบข้างมิตรบริวารหรือว่าลูกหลานนะครับ หรือภรรยาหรือสามีอาจจะแบบ นะครับขี้บ่นนะครับแล้วตัวคุณเองคุณก็เป็นคนขี้บ่นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ที่บ้านไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนวันอังคารทำบุญหน่อยแล้วกันนะครับไปปล่อยปลาหมอนะครับไปปล่อยปลาหมอไปปล่อย ปลาช่อนนะครับหรือปล่อยปลาแม่น้ำ นะครับทำให้ เขาบอกว่าทำให้ชีวิตของตัวคุณเองนั้น ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ท่านที่ยังโสดนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับความรักค่อนข้างจะ มึนตึงกันอยู่นะครับหรือเกิดปัญหาขึ้นบ้างเพราะฉะนั้น ให้ใช้เหตุผลคุยกันนะครับอย่า อย่าใช้อารมณ์นั่นเองท่านที่เกิดในวันพุธนะครับได้ไพ่อะไรเอ่ยนะฮะโอเค ได้ไพ่ใบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ไพ่ใบนี้เรียกว่าเป็นไพ่ The Sun นะครับ The Sun นะครับหมายถึงไพ่พระอาทิตย์ นะซึ่งช่วงนี้นะครับใครที่ทำทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Direct Sale นะครับ ทำงานของเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาการค้าขายต้องบอกว่า เออเขาบอกว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นอย่าจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในบางทีเนี่ยนะครับเราควรจะนะครับ เพลาๆเรื่องของการขี้คุยลงมานิดหน่อย <laughs> นะ เขาบอกว่าช่วงนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับการงานจะดีมากนะครับบางทีบางครั้ง ในช่วงที่การงานเราดีเนี่ยเราอาจจะแบบ นะฮะ อ่าเขาเรียกว่า ประมาทนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะเกิดการพลาดไปได้เพราะฉะนั้นตัวคุณเองผม <coughs> อยากจะแนะนำว่าอย่าประมาทนะครับอย่าไป ว่าร้ายใครหรืออย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะทำให้ตัวเราไม่ประสบความสำเร็จหรือว่า แทนที่จะดีมันกลับเลวร้ายไปใหญ่นะครับเพราะว่าไพ่เดอะซันนี่หมายถึงการกลั่นแกล้งด้วยนะครับถ้าคุณจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในช่วงนี้ยังเขาเรียกว่า ให้ปรับโต๊ะปรับที่ ตั้งซะหน่อยนะครับมันก็จะทำให้เรื่องร้ายๆที่จะวิ่งเข้ามาชนนั้นเบาบางลงไปในการเงินในช่วงนี้มีการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับโอ้ใช้จ่ายเป็นก้อนเลยให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับอาจจะมีการเสีย เขาเรียกว่า เสียของรักหรือจะทำให้รถลามีปัญหาได้นะครับต้องระมัดระวัง สำหรับในเรื่องของการที่เรานะครับ มีครอบครัวแล้วต้องบอกว่า ในช่วงนี้ครอบครัวของของของคุณเองนะครับมีแต่เรื่องร้อนๆมีแต่ปัญหาที่จะเข้ามา ให้นะครับใจเย็นๆนะครับแล้วค่อยๆแก้นะช่วงนี้เนี่ย อะไรมันก็เข้ามาเร็วทั้งนั้นนะครับ ความดีก็เข้ามาเร็ว รวยก็รวยเร็วแต่เจ๊งก็ไวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องค่อยๆก้าวก้าวอย่างมีสติและคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่าง แน่นอนนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นนะครับในช่วงนี้ เขาบอกว่ามันเสียที่ปากนะครับ คนที่ยังโสดนะครับเขาบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยยังไม่พบกับคนที่ถูกใจหรือนะครับความรักดวงความรักยังไม่ขึ้นนั่นเองครับ เรามาดูท่านที่เกิดในวัน อะไรอีก วัน พฤหัสบดีครับ วันพฤหัสบดีในช่วงนี้ต้องบอกว่าการเงินของคุณนะครับ โดดเด่นมากนะครับ คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ช่วงนี้ดีมากเลยนะฮะ ได้ไพ่ Page of Pentacles นะครับ อ่า คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ถือว่า หนักหนาสาหัส คือไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มาเป็นก้อนๆนะครับ แต่ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาพอให้อุ่นใจ มีเข้ามาพอที่จะให้ทำให้คุณนั้นชื่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ฟัง ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะครับ ช่วงนี้ให้หมั่นบำเพ็ญบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับ หรือนะครับให้ รู้จักนะครับ นั่งสมาธิสวดมนต์ นะการทำงานของคุณในช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์ ดูแลเป็นอย่างดีครับผิดกับสัปดาห์ที่แล้วเลยเนาะนะครับเห็นไหมนะครับ แล้วก็นะฮะส่วนการเงินนั้นเขาบอกอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าดีมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวช่วงนี้ต้องบอกว่าครอบครัวนี่ อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากทีเดียวนะครับ แต่ ไม่มีปัญหาคุณสามารถที่จะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนในใน ที่ผมบอกว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆก็หมายถึงว่าเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะคุณสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะ สัปดาห์นี้พฤหัสเนี่ยถือว่าอยู่ในดาวเด่นและดาวที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อนค่อยๆทำอะไร ทำอะไรก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจทำลงไป ผมว่ามันเป็นการทำที่ดีมากๆเลย นะครับ ส่วนท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ได้ไพ่หกถ้วยนะครับหกถ้วยคือไพ่อะไรครับคือไพ่เนื้อคู่ เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับโอ้ยเขาบอกว่าคนวันศุกร์นั้นโชคดีมากเลยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ โดยเฉพาะที่เป็นผู้ใหญ่ต่างเพศนะครับ จะคอยให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือกิจการงานของเราให้ไปได้สวย ไปได้ดีเลยนะครับ สำหรับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่นะครับ ทำนิดทำหน่อยเงินก็เข้าทำนิดทำหน่อยก็จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ของดวงดี ดวงกำลังดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราตั้งจิตตั้งใจในการทำงานนะครับ ครอบครัวครับช่วงนี้ต้องบอกว่าแฮปปี้ครับสุดยอดเลยดวงของคุณกำลังมีความสุขในเรื่องครอบครัวแต่ตัวคุณเองมักจะหงุดหงิดขี้รำคาญขี้บ่นสักหน่อยหนึ่ง สำหรับท่านที่ยังโสดจะเจอสาวต่างวัยนะครับ อ๋อผมพูดนิดนึงนะครับสำหรับคนวันเกิดวันพฤหัสนะครับอ่าสำหรับเรื่องคู่คุณยังคุณยังไม่เข้ามานะจ๊ะนะฮะอ่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ วันเสาร์ได้ไพ่ The Magician ครับ อ่า Magician นั่นคือไพ่เทพอย่างรู้ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์อยากมีโชคมีลาภต้องบำเพ็ญต้องขอสวรรค์นะครับเพราะนะดวงของคุณในช่วงนี้คนที่เกิดวันเสาร์ จะมีโชคลาภจากเทวดา จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน จะมีโชคลาภอย่าง อ่าเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เป็นไปแล้วเพราะว่าอะไรสวรรค์เห็นใจสวรรค์เปิดใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณให้บำเพ็ญบุญนะครับและสร้างกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะครับ การงานของคุณนั้นต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับการงานของคุณนั้น ดีมากๆในช่วงนี้จะทำอะไรก็มีแต่คนคอย อบอุ้มเอาใจดูแลแต่ตัวคุณเองในช่วงนี้นะครับมักจะไม่ค่อยพอใจตัวเองสักเท่าไหร่นะครับคือหงุดหงิดหงุดหงิดนะครับแต่ก็ โดยภาพโดยรวมแล้วดีมากๆนะครับ เพียงแต่นะครับในช่วงนี้ให้หมั่นสวดมนต์หรือหมั่นสวดขออ้อนวอนสวรรค์นั่นเองนะครับ ในเรื่องครอบครัวครับคนวันเสาร์ต้องบอกว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับวิตกวิจริตวิตกกังวลนะครับเพราะนั้นแล้ว ช่วงนี้นะครับหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็ มองทุกอย่างในแง่ดีนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีไปตามที่เราคิดนะครับ สำหรับท่านที่ยังโสดครับนะช่วงนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับคุณผู้ชมได้ไพ่ ทีโลแพนนะครับไพ่ทีโลแพนคือไพ่ สังฆราชนะครับไพ่สังฆราช หมายถึงอะไร เขาบอกตำแหน่งนั้นที่การงานของตัวคุณเองถือว่าโชคดีมากนะครับเป็นดวงที่ดีเป็นดวงที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณเองนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เมตตาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแสดงว่าไม่ตกอับนะครับดวงนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานครับ และประสบความสำเร็จในเรื่องของการ อ่าเขาเรียกว่าการเงินด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support นะตกก็ตกไม่เจ็บเขาเรียกว่าล้มบนฟูกกันนะครับ แต่ในเรื่องของครอบครัวนะครับคุณอาจจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการสักหน่อยนะครับแล้วก็มักจะทำให้คนในครอบครัวอึดอัดบ้างนะครับเพราะนั้นก็ดูตามเหตุตามปัจจัยกันแล้วกันครับนะฮะ ท่านที่ยังโสดครับช่วงนี้นะครับให้ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆแล้วโชคลาภจะมาเองนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะครับอย่าลืมกันแล้วกันครับหากอยากจะไปทัวร์ด้วยกันนะครับโทรมาสอบถามสำรองที่นั่งกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง สัปดาห์หน้านะครับดวงประจำสัปดาห์ของเรามีสปอนเซอร์แล้วเย้นะครับโอ้สุดยอดเลยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าสปอนเซอร์นะครับที่เข้ามานะฮะ ใครที่มีสินค้านะครับอยากให้ รายการของผมนะครับ ช่องของผมต่อไปจะมีบ่อยขึ้นนะครับ จะเป็นเด-เอ่อ จะเป็นรายการบอร์ดข่าวก็จะเริ่มกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ธรรมรายวันนะครับ วิเคราะห์ธรรมรายวัน นะครับ ผมก็จะมี ทุกเย็นนะครับ แต่จะเป็นแบบไลฟ์สดทาง Facebook นะครับ วันละ สิบ นาที หรือ ยี่สิบ นาทีแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรื่องที่จะคุยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ชมครับ ต้องบอกกันง่ายๆเลยนะครับว่า ช่วงนี้ คนเครียดเยอะเยอะมาก นะครับ ข่าวการไล่แทงกันกัน คือมันเยอะมากเลย ผมต้อง เรียกว่าต้องหาอะไรที่จะให้คุณผู้ชมนั้นใจเย็นลงมาหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังโมโห ใครที่กำลังเครียด ใครที่กำลังคิดมาก ต้องบอกเลยครับว่า วันนี้คุณยังมีร่างกายครบ วันนี้ คุณยังมี ทางเลือกที่ดี วันไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณปราศจากร่างกาย หรือทางเลือกที่ไม่ดีแล้ว นั่นแหละครับ คุณจะเสียดายมัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันครับ ติดตามเบอร์ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ